สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิมพ์ชนกโพทอง รหัสนักศึกษา 60031020196 คณะครุศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ Section 05 วันนี้จะมาแนะนำสถานที่สำคัญต่างๆ ในอำเภอสวรรคโลกค่ะ ไปดูกันเลย
ศาลหลักเมืองสวรรคโลก สร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานเสาหลักเมืองสวรรคโลก จัดเป็นสถาปัตยกรรมที่มีความงดงามยิ่ง แวดล้อมด้วยอาณาบริเวณที่สวยงาม ประกอบไปด้วยไม้ดอกไม้ประดับ เดิมศาลหลักเมืองที่เก่า ตั้งอยู่บริเวณชุมชนริมแม่น้ำยม และได้มีการย้ายมาตั้งอยู่ที่บริเวณสี่แยกไฟแดง กลางตัวเมืองอำเภอสวรรคโลก ในปีพุทธศักราช 2558 เมื่อวันเสาร์ที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร เมื่อครั้งยังเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงผูกผ้าแพรสีชมพู ไว้ที่เสาหลักเมืองสวรรคโลก ณ ศาลหลักเมืองสวรรคโลก ตำบลเมืองสวรรคโลก อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ทางเทศบาลเมืองสวรรคโลก ได้อัญเชิญผ้าแพรทรงผูก มาเก็บรักษาไว้เพื่อให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด ทางรถไฟสายสวรรคโลก เป็นทางรถไฟสายรองในระบบรถไฟระหว่างเมืองของการรถไฟแห่งประเทศไทย แยกมาจากสายเหนือที่สถานีรถไฟชุมทางบ้านดารา ตำบลบ้านดารา อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ผ่านสถานีรถไฟคลองมะพับ อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย มาสุดปลายทางที่สถานีรถไฟสวรรคโลก อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย สถานีรถไฟสวรรคโลก เป็นสถานีรถไฟที่เก่าแก่ สถานีรถไฟแห่งนี้มีอายุกว่า100 ปีแล้ว ดังนั้นภายในสถานีรถไฟสวรรคโลกแห่งนี้จึงมีหลายอย่างที่น่าสนใจให้เราเข้ามาเยี่ยมชมกัน ยกตัวอย่างเช่น เครื่องช่างโบราณที่มีอายุกว่า100 ปีเป็นต้น แต่ไม่ได้มีเพียงเท่านี้ ตัวอาคารที่เป็นสถานีรถไฟก็ยังคงสภาพความเก่าแก่ เพื่อเก็บไว้ให้คนรุ่นหลังได้เห็นกัน ซึ่งตัวอาคารได้มีการซ่อมแซมไปบ้าง แต่ก็ยังคงอนุรักษ์สิ่งเก่าแก่เอาไว้หลายอย่าง เช่น ผนังหรือรูปร่าง เป็นต้น โรงพักเรือนปั้นหยา มีมาตั้งแต่ก่อนยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่สร้างขึ้นหลังจากเปลี่ยนจังหวัดสวรรคโลกมาเป็นจังหวัดสุโขทัย ก็ได้มีการย้ายโรงพักมาอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำยม ในครั้งนั้นได้มีการสร้างโรงพักแบบเรือนปั้นหยา มีมุขกลางหนึ่งห้อง เสาล่างเป็นคอนกรีต เสาบนเป็นไม้แดง ฝาไม้สัก พื้นฝาเครื่องไม้ตะแบก หลังคามุงกระเบื้องซีเมนต์ นับเป็นอาคารทรงปั้นหยาที่สวยงามมากในยุคนั้น ต่อมาอาคารแห่งนี้ได้ทรุดโทรมผุพังไปตามกาลเวลา แต่ภายหลังจากการร่วมแรงร่วมใจ รวมถึงงบประมาณที่ได้รับมา โรงพักเรือนปั้นหยาแห่งสวรรคโลกนี้ จึงถูกบูรณะขึ้นมาจนสวยงามอีกครั้ง และได้ใช้เป็นพิพิธภัณฑ์เล่าเรื่องราวของสวรรคโลก ให้ผู้ที่ได้มาเยือนได้ทราบทั่วกัน ตลาดชานชาลาวัฒนธรรมสวรรคโลก รถไฟ เรือเมล์ ยี่เก ตำรวจ ณ ตลาดนัด108 ปี ลานวัฒนธรรม เป็นแหล่งรวมสินค้าและการแสดงท้องถิ่นต่างๆ รวมไปถึงการแสดงดนตรีของชาวสวรรคโลก พ่อค้าแม่ค้าก็จะนำสินค้ามาจำหน่ายหลายอย่าง เช่น ขนมเบื้องชาววัง ข้าวเกรียบว่าว รวมไปถึงของที่ระลึก ถ้วยชามสังคโลก ตลาดแห่งนี้จัดขึ้นบริเวณหน้าสถานีรถไฟ จัดขึ้นทุกวันเสาร์ เริ่มตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ถ้าหากใครมาเที่ยวสวรรคโลก ตลาดนัด108 ปี ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจ ลองมาแวะชม แวะกิน แวะเที่ยวกันได้นะคะ